เขาชมเปล่า
เช่าหนีมาว่าแม่มึงตายพี่
อะไรอะไรแค่บอกว่าจะเช่าบ้านไปหนีมา
มัวมัวชาชาหนีมาแปลว่าแม่มึงหนี
อะไร อะไรอะไร
แม่ง
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา
มึงตาย
อะไรแม่มึงตายดิ
ทำงานสุจริตกันนะครับ วันแรกนะครับทำงานสุจริตกัน มาดูกันว่างานสุจริตของเรามันจะดีแค่ไหนนะครับ งานสุจริตงานแรกนะครับ ก็จะเป็นงานรถสิบล้อนะครับ ซื้อไปเลยครับหนึ่งหมื่นบาท โอเคมีอยู่สามร้อยกว่าบาทนะครับ ทำงานกันเลยครับ อย่าเป็นทรงเอต้องทำงานครับ
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
บอกให้นะครับจะเป็นทรงเอต้องทำงานนะครับ เปิดมาในเกมกันนะครับ อยากเป็นทรงเอต้องทำงานนะครับอยากเป็นทรงเอต้องทำงานนะครับไม่ทำงานไม่ได้มีเงินนะครับเป็นเล็กสาวนะครับ ฮิวฮิว จะวิ่งงานถึงกันนะครับ
แบบเนี้ยง่ายเนี่ยครับ งานสุจริตหนึ่งวันนะครับ
สุจริตไหมครับ หินไหมครับหินไหมครับหินไหมครับ หินไหมครับหินไหมครับหินไหมครับหินสดๆร้อนๆเลยครับหินไหมครับ หาตังค์เติมน้ำมันครับ หินไหมครับหินไหมครับหาตังค์เติมน้ำมันครับ ได้ระเบิดมาแล้วนะครับ โอ้บู เฮ้ยใครโอนเงินมาให้กูวะ
อ๋อ shit โอ้ เดินทาง โอ้ yeah
อยู่ตรงไหนวะ อืมโอ้สุจริตนะครับโอ้
อื
ที่รำคาญพี่หมาทะเลาะกันไงสัตว์อะไร
ม ไม่ลูกอูจะแตก
งานสุจริตต่อนะครับหื่นไหมครับหื่นไหมครับ สุจริตนะครับงานสุจริตนะครับ
งานสุจริตนะครับสุจริต
อยากได้งานครับเลยขอขโมยทองหน่อยนะครับ ขโมยทองได้เงินเยอะกว่าครับ มาจับหน่อยครับมาจับหน่อยครับอยากโดนจับจังเลย อยากโดนจับจังเลยมาจับผมหน่อย อยากโดนจับจังเลยมาจับผมหน่อย มาจับผมหน่อยผมอยากโดนจับมาหน่อยครับ มาหน่อยครับผมอยากโดนจับครับมาหน่อยครับ มาหน่อยครับอยากโดนจับจังเลยครับมาหน่อยครับ อยากโดนจับครับโอ้งานทุจริตนะครับอยากโดนจับจังเลย มาจับหน่อยครับ อ๋อผมหนีรอดแล้วนะครับขอซื้อข้าวหน่อยครับ ขอซื้อข้าวหน่อยครับซื้อหน่อยครับ ขอซื้อข้าวหน่อยครับ ซื้อข้าวหน่อยครับ ซื้อข้าวหน่อยครับ ขายลูกค้าหน่อยดิครับ ขายลูกค้าหน่อยครับขายสิครับผมจะไปซื้อปลาหมึกแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ขายไอ้พ่อค้ากลับมารอ ผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็ได้เจ๊ขอซื้อหน่อยครับ อ้าวเจ๊ขอซื้อหน่อยครับโอ้เจ๊ เจ๊ครับโอ้ ซื้อหน่อยครับขอซื้อหน่อยครับอยากซื้อครับขอซื้อหน่อยนะครับ อร่อยมากเลยครับอืมแซ่บกินแซ่บครับกินแซ่บ มีน้ำขายไหมครับ ไปหาซื้อน้ำมานะครับขอบคุณครับ ทำงานกันต่อครับขโมยทองเสร็จแล้วทำงานต่อครับผม วิ่งงานซอยกันมากนะครับ
แตกร้าวต่อเหมือนเดิมไม่ได้ประกอบ ความรักเหมือนต้นไม้มันรดน้ำพรวนดินให้มันงอกงามใบเสียใบเหี่ยวเด็ดมันตัดแต่งอะไรเสียอะไรเน่ามันงอกต่อเติมมันขยายพันธุ์ได้เหมือนกันพยายามให้ตัวเองเป็นต้นไม้สักต้นที่เชื่อว่าเรางอกงาม เด็ดทิ้งที่ใบดำอะไรนะน้องอย่าเปรียบตัวเองว่าชีวิตเราเป็นอะไรที่มัน
ไปวิ่งงานส่งงานกันครับจะได้เงินนะครับ จะได้เรียนตลอดปีตลอดชาติครับ ขายทองกันครับผมมีตังค์ซื้อทองนะครับ สวัสดีครับหลบหน่อยครับผมไปส่งงานครับ
คุณยกดำไปต้นอยู่ โอ้เชด bro
สวัสดีครับหลบหน่อยครับผมจะทำงานครับหลบหน่อยครับผมจะทำงานครับ หลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับจะทำงานครับหลบหน่อยครับขอบคุณครับ มาแล้วครับมาทำงานกันครับผมหิวน้ำครับทำงานซื้อน้ำกันครับ โอ้ต้องเก็บเงินอีกหมื่นหมื่นหมื่นบาทแล้วครับผมจะถึงจะวิ่งงานขยะได้เสียใจจังเลย ไปซื้อน้ำซื้อข้าวแล้วเติมน้ำมันกันครับ
อืมเจอระเบิด
มันอยู่ไหนกันครับขอยิงหน่อยได้ไหมครับ
มีน้ำขายไหมครับอ๋อนี่ไงมีน้ำขายซื้อน้ำหน่อยดีกว่า
วิ่งงานมาเหนื่อยๆขอต้องทำงาน ผมหาเงินกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จต้องไปเติมน้ำมันต่อนะครับ
แพงจังเลย ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว
แพงจังเลยอ่ะเมนูนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันไปขายทองกันดีกว่า
น้องมึงอะ ไอ้หน้าเหี้ย
พี่ชายพี่ชายใจเย็นครับพี่ชายพี่ชาย
อะไรมึง ติงต้องมึงด่าองนี่เออ
พี่ชายใจเย็นครับ
พวกกูไม่โหดกว่ามึงไว้น้องไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
พี่ชายครับใจเย็นครับพี่ชายพี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย
ไม้พวกมึงมาตลาดล่างไอ้เหี้ยเปรียบเปรียบเทียบไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
อันนี้พ่อมึงอะควายเหี้ยแน่จริงมึงก็เอาน้องมึงมาด่ากูต่อดิควายเหี้ยมึงกล้าปะล่ะไอ้สัตว์ เอาน้องมึงให้กูด่าตายฟรีไอ้เหี้ย
พี่ชายใจเย็นครับพี่ชายพี่ชายพี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย
เว้ยมึงด่าไหมมึงด่าไหมไอ้ควาย แล้วมึงจะเดินหนีหาพ่อมึงอะ
ไม่เดินเดินไม่ได้ไอ้ควายมึงเดินสีขาวไอ้โง่เอ้ยไอ้ควายเอ้ยไอ้เล่ไอ้เหี้ยไอ้ตุ๊ด
อะไร มึงจะเตะขาเตะพ่อกูเตะขาเตะเลยกูต่อยหน้าแหกเลยกูเตะขาพ่อมึงห่างไอ้สัตว์นี่กูต่อยหน้าพ่อมึงไงทั้งพ่อมึงหายไปในส้วมไอ้เหี้ยมึงจะต่อยบ้าไอ้เหี้ย
ควายมึงดูไมมันดิ
เว้ยเตะเตะเตะพ่อมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเตะเดี๋ยวกูเตะก้านคอพ่อมึงรอนรอนน็อกเลยไอ้เหี้ย
คุยนี่ไว้ก่อนเลย
ด่ากาดกันเลยไอ้เหี้ย ไรหีมากๆพ่อมึงอะไอ้สัตว์ตามไปด่าแม่งดิไหมไอ้เหี้ยดูชื่อแม่งดิ
ไปซูมจอมันเลิกซูมยังวะ
แย่แย่
มึงจะซูมจอฟังหาพ่อมึงไอ้เหี้ยโจโจไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
โจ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 ปัญญาอ่อน
มึงมาตีซีกูหาพ่อมึงอะ
ทำงานดีกว่าไม่อยากไปทะเลาะกับใครเขา
ทำไมทองขายได้ราคาต่ำจังเลย โอเค มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว
อะไรนะ เอาเพชรไปสักให้แฟนมึงแล้วเหรอเนี่ย
ขายไอติมครับขายไอติมครับสนใจซื้อไอติมไหมครับขายไอติมครับ ซื้อไอติมไหมครับ ขายไอติมครับ ไออ้วนครับขายไอติมครับ วันนี้เราจะไปถอนเงินที่เล่นจากเว็บนั้นแปดแปดนะครับ นี่เป็นไง มีอยู่หกพันนะครับ ถอนเลยได้ไหมครับเนี่ย ถอนเงินมาห้าพันพอ พันห้าสองร้อยโอเค ถอนแล้ว ฝาก โอ้ โบโน ถอนสักห้าพันดีกว่าแปดพัน โอ้ไม่มีเงินพอ สี่พัน เดี๋ยวฝากเข้าไป หนึ่งพันบาท ไปทำงานต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยไปงัดประตูเซเว่นนะครับ
คุณมีคนละหนึ่งสิทธิ์กับใครสักหนึ่งคนเท่านั้นเอง กับเพื่อน กับพี่ กับน้อง กับพ่อ กับแม่ กับลูก กับแฟน หรือกับอะไรก็ตาม เราจะต่าง
เย้ได้เงินแล้ว สนิทต่อไปของเรานะครับ ก็คืออาชีพขโมยทองนะครับลักสายไฟด้วยนะครับ ทำการขโมยทองกันเลยครับ รอคอยร้านทองเปิดมาตั้งนาน เราไปขายทองกัน มาจับผมเลย
ไปเช่าไปยืม
มาจับผมเลย ผมไม่กลัวหรอกครับ
มาได้
มาจับผมเลย
มาได้
ผมไม่กลัวหรอกครับ มาจับผม มาจับผม
ไหมไทย
มาจับผมครับ
เดี๋ยวกูนัด โอ ซี มึง
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
วันเสาร์
สวัสดีครับ
ได้ตรงไหนว่ามา
สวัสดีครับ
มาบ้านนะ
สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ โดนจับเหมือนกันเหรอครับ สวัสดีครับ พี่ชายหนีทำไมผมไม่ใช่ตำรวจ
พี่ชายเขาหนีผมอ่ะ ผมไม่คุยกับเขาดีกว่า
อะไรนะ
รอคนเก่ากูกลับมาก่อนเลย
โอ้ใจเย็นๆครับ ขวางรถสิบล้อทำไมครับ เดี๋ยวตายหรอกครับ
ไปเหี้ยคนเก่าไอ้สัตว์
กูรัก รักเขา
กูรัก รัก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 รอรอเรือ
รัก
กูโดนหมายอะไรวะ ไม่เป็นไรกูรวย พี่ชายเขาให้หมายจับผมทำไมครับ เขาบ้าหรือเปล่าครับ
มันไม่จริง มันจะมีคนที่ทำให้มึงรู้สึก
ไว้รถคว่ำ
ความไว้วางใจอ่ะ
เราจะไปขโมยทองกันรอบสุดท้ายนะครับ มาดีกว่า
เอออย่ายิงเขา
งัดทองเสร็จนะงัดเซเว่นต่อนะครับ ว้ายขโมยทองไม่ได้ชิบหายแล้ว ไปขายทองกันดีกว่าแล้วก็
มึงนะเว้ยเวลามึงร้องไห้เนี่ย
กัมพูชา ฝากเงินหน่อยครับ
ฝากเงินเสร็จแล้วทำงานต่อครับ ฝากเงินเสร็จแล้วนะครับ จบคลิปกันเลยนะครับ
ขอบคุณครับ